คอยแย่งกัน อย่าปล่อยไว้นะครับ นอกจากจะทรมานลูกหลานเราแล้วนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราที่พ่อแม่ไม่ได้พักผ่อนไปด้วย กำจัดมันซะเถอะครับพี่น้อง ด้วยสมุนไพรยาถ่ายพยาธิ
สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสค่ะ ไปเบิ่งอาหารการกินกันค่ะพี่น้อง ปลาสะอีพี่น้อง โล 150
เอาบ่หมากพริกมื้อนี้ หมากพริกเอาบ่
เห็ดเผาะหนัง โลจักบาทนี่นะ โอ้ โลละ 500 พี่น้อง
เฮ้ย สไลด์เห็ดเยี่ย
เห็ดเผาะผักหวาน จานจักบาทนี่นะ โอ้ จานละ 100 เห็ดเผาะหนัง อ๋อ แล้วอันนี้ถุง เป็นถุงนี่ขายจังได๋ โอ้ โอ้ เห็ดเผาะหนังบ้านเฮาบ่ 600 โลหนึ่ง 600 อันนี้จานละ 100 เนาะ เห็ดเผาะ อันนี้โลจักบาทอะพี่ 450
เห็ดเด้อจ้า เห็ดเพาะเด้อ มาคนก็จะเข้ามาเมืองไทยเด้อ ตกอยู่เมืองลาวเด้อ มารอบหน้านะ
อึ่งเผา
วันจันทร์มาโลดเด้อ เห็ดปวก
แมงดาสดๆ เลยพี่น้อง โตจักบาทนะพี่ แมงดาโตจักบาทนะคะ
จ้า
โตละ 20 บาท เห็ดเพาะค่ะพี่น้อง
300 วะ
โลละ 100
อึ่งไข่นอกอันใด อึ่งไข่นอกฮะ
ขายจังใดนี่นะพี่
โล 150 จ้ะ
โล 150
300 ค่ะ
เห็ดเพาะ
80 บาทนะจ้า เห็ดมาจากลาวจ้า
จานจักบาทนะแม่
80 จ้ะ เห็ดลาว
โอ้ 80 บาท แกงหวานเห็ดเพาะออกหลายขนาดเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้ แมงจีนูนใหญ่ก็มีขาย
มีแต่ไข่ ไอ้แม่ก็เต็ม
เห็ดเพาะหลายขนาดเลยพี่น้องช่วงนี้ ให้โลจักบาทนะเอื้อย
โล 500 ขีดละ 50
โอ้ โลละ 500
ก็เพิ่นมาเพิ่นอยากลมมาแล้วนะ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
50 บาทเด้อ ฝนสิตกห้ามหัวน้องนะ ซื้อซอยเด้อ พี่น้องเอ้ย เมื่อยอีหลีได้ ฝนก็สิตก
โลจักบาทนะแม่ ของแม่ เห็ดเพาะเจ้าโลจักบาท โลจักบาท
โล 500
โอ้ อันนี้คือจานละจักบาท
จานละ 100
โอ้ ลูกฮวก เห็ดเพาะ ผักหวาน
เอาว่าจ้า เห็ดเพาะใหม่ๆ เลยจ้า หอมดมได้เลย ดอกใหญ่
โลจักบาทนะแม่
500 จ้า
ฮะ
500
โอ้ 500
มาแล้ว ฝ้ายหรือหนังน่ะ
หนังไหน
เห็ดเพาะหนังเนาะ โล 500
หุ่งกระโพดเนาะ
80 จ้า
เห็ดเผิ่งก็มี ฮะ ถุงจักบาทนะแม่ เห็ดเผิ่ง
80 180
โอ้ 180 เห็ดเผิ่ง
ได้ได้
เห็ดเพาะหนูหวาย แมงแคง ร้านนี้ขายปลาน้ำโขงพี่น้อง ขายขนาดเลยค่ะ
เน่า เน่าแล้ว ปลาเน่า
เห็ดเพาะงามๆ พี่น้อง
แมงแคงเดี๋ยวบ่อยากบ่เฒ่า
แม่ปิ้ง
โอ้ ยานเนี่ย
เออ
ปีปียานใช่ มาได้มาลงวันนี้
โลจักบาทนะพี่
500 ค่ะ
โอ้ เห็ดเพาะโล 500
อันค่ะ ลงไว้แล้วมาหาแล้วเดียวเด้อ เออ ตั้งมันขายดี ตั้งไปหาแล้ว ไป ไป
ไข่มดแดง กล่องจักบาทอะไข่มดแดงเจ้าอะ โอ้ กล่องละ 100 ดอกกระเจียว
แมงขนุนใหม่ๆ เลย
ผักหวานกับเห็ด เห็ดเผิ้ง ถุงจั่งใดเลยพี่ โอ้ ถุงละ 100 เห็ดเผิ้ง
เอาหัว
กิโล
เห็นทุกอย่างเงินได้ร้อยอยู่บ่
กบ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้โห ไข่เวียดนามหน่วยละ 10 บาท
รอหาก่อนมานี่มัน
ผักหวานเห็ดบด เขียด ถุงจักบาทดีนะ โอ้ บรรยากาศทางในค่ะพี่น้อง อึ่งเผา
โลเท่าไหร่จ้ะ โลหนึ่ง 320 อันนี้แพง แพง ทางมาเลยเด้อ
320 พี่น้อง อึ่งเผา
3 โล 2 เลยคุณนาย
เห็ดเพาะแล้วก็มี
เอาตัวมันใหญ่นะ เอาใหญ่
<laughs> ไข่มดแดงจิหล่อ
เห็ดเพาะ เห็ดเผิ้งได้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเข้าได้